เล่นเอาชาวเน็ตออกอาการมึนๆงงๆหลังได้ฟังอีกคลิปที่นักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคินพูดบนเวทีงานสงกรานต์จังหวัดนครพนมถึงแฟนสาวอย่างณิชาณัฐณิชาหลังตัวเองก่อคดีนอกใจที่กำลังร้อนแรงเป็นประเด็นดราม่ากระฉ่อนรับสงกรานต์อยู่ในตอนนี้ โดยในคลิปที่เป็นประเด็นโตโน่ซึ่งกำลังแสดงโชว์อย่างสุดมันพร้อมถอดเสื้อโอซิกแพคอยู่นั้นได้พูดผ่านไมค์ไปว่าขอเสียงให้คนที่กำลังเจ็บอย่างณิชาหน่อยได้ไหมโดยแฟนๆก็กรี๊ดตอบแบบดังกระหึ่ม แต่งานนี้ชาวเน็ตกลับไม่มองว่าโตโน่กำลังขอโทษงอนง้อหรือรู้สึกผิดกับณิชาแต่คล้ายกำลังแซะแฟนสาวอยู่มากกว่าและไม่ควรเอาชื่อของณิชามาสร้างซีนให้งานตัวเองแบบนี้ส่วนแฟนๆอีกฝั่งก็มองว่าโตโน่น่าจะไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเพียงแค่รู้สึกผิดจริงๆและอยากขอโทษณิชาจริงๆมากกว่า เรียกว่านาทีนี้ขยับตัวทำอะไรก็เป็นประเด็นไปสมดคงต้องฝากไปถึงแฟนคลับหนุ่มโตโน่ซะหน่อยแล้วล่ะว่าช่วย support ผู้ชายที่บอกตัวเองว่าเรามันเลวคนนี้หน่อยได้ไหมคะ